วันนี้ครับเราอยู่กันที่ประเทศที่อยู่ทางฝั่งตอนใต้ทางด้านซ้ายของทวีปยุโรป ประเทศนี้มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนานครับ นี่คือประเทศโปรตุเกสครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับที่มาที่ประเทศโปรตุเกสแห่งนี้ คนไทยยังมาค่อนข้างน้อยครับเทียบกับประเทศอื่นในทวีปยุโรป มีมากมายหลายเมืองครับแต่ละเมืองก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งเรื่องราวของประวัติศาสตร์ เรื่องราวของเมืองชายทะเลที่สวยงาม เรื่องราวของอาหารและที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือผู้คนครับ ปกติแล้วนะครับไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้านะครับ ต้องบอกเลยว่าหลังจากได้มาสัมผัสเนี่ยอยากจะแนะนำครับอยากให้ลองเหมือนกับผมครับแล้วคุณจะหลงรักเช่นกัน ประเทศนี้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ควรจะอยู่ในลิสต์และอยากให้ทุกคนได้มากันครับ